ครับวันนี้นะครับทางกทคหรือว่าคณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมของกสทช.ก็มีการจัดให้ทดลองระบบการประมูลใบอนุญาต 3G บนคลื่นความถี่ 2.1 กิกะเฮิรตซ์ก็มีผู้ประกอบการหรือว่าโอเปอเรเตอร์เข้าร่วมงานอย่างคับคั่งและขณะเดียวกันวันนี้ก็จะมีการเคาะราคาเริ่มต้นการประมูลของใบอนุญาตด้วยนะครับเราพาไปตรวจสอบบรรยากาศล่าสุดกันดูหน่อยนะครับว่าราคาได้หรือยังและการทดลองระบบเนี่ยเป็นยังไงบ้างคุณวุฒินันท์นาหิมนะครับเกาะติดเรื่องนี้อยู่ที่โรงแรมเคมปินสกี้นะครับคุณวุฒินันท์สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณโมนายคุณผู้ชมครับ
เชิญเลยครับ
ครับผมสำหรับวันนี้นะครับการสัมมนาเรื่อง Pre-MOCK Auction นะครับซึ่งทางกสทช.นั้นได้จัดเพื่อเป็นการซักซ้อมทำความเข้าใจนะครับแล้วก็ให้ความรู้ในการประมูลคลื่นความถี่ 2.1 กิกะเฮิรตซ์หรือ 3G นี่แหละครับซึ่งถือว่าเป็นการประมูลครั้งแรกของไทยเลยนะครับซึ่งวันนี้เป็นการซักซ้อมนะครับก็มีทั้งผู้สนใจที่จะร่วมประมูลมีทั้งสื่อมวลชนผู้ประกอบกิจการโทรคมนาคมซึ่งมี ลักษณะต่างๆนะครับที่โดยกสทช.เนี่ยกำหนดกฎเกณฑ์ว่าจะต้องมี ลักษณะอย่างไรบ้างนะครับเพื่อที่จะให้มีความรู้ในหลักการทั่วไปแล้วก็มีความคุ้นเคยกับโปรแกรมประมูลนี้ด้วยนะครับโดยวันนี้ครับเมื่อสักครู่นี้นะครับพันเอกเศรษฐพงษ์มะลิสุวรรณนะครับรองประธานกทคนะครับแล้วก็ ครับผมได้บอกว่าวันนี้นะครับได้มีการจ้างบริษัทที่ปรึกษาสำหรับตัวโปรแกรมนะครับเพื่อที่จะมาดำเนินการประมูลคลื่นความถี่ 2.1 กิกะเฮิรตซ์ซึ่งถือว่าเป็นบริษัทสากลนะครับที่ยอมรับกันทั่วโลกนะครับเพราะว่าตอนนี้กสทช.ยังไม่มีประสบการณ์ที่จะประมูลด้วยตัวเองสำหรับในการเคาะราคาที่จะ ได้ออกมาแล้วนะครับว่าเมื่อราคาเท่าไหร่เนี่ยนะครับจะอยู่ที่ช่วงบ่ายโมงนะครับแต่ราคานั้นต้องรอก่อนช่วงบ่าย3 โมงนะครับจะได้ราคาที่สรุปนะครับเพื่อความโปร่งใสโดยตอนนี้ฮะกสทช.ก็ยังไม่กำหนดนะครับว่าจะจัดการประมูลขึ้นที่ไหนส่วน นอกจากนี้ครับพันเอกเศรษฐพงศ์เนี่ยครับก็ได้บอกว่าให้หลังจากนี้นะครับเมื่อได้มีการ ซักซ้อมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยที่รู้ถึงราคาแล้วว่าได้เท่าไหร่นั้นก็จะส่งต่อไปให้คณะกรรมการกทคได้พิจารณาก่อนแล้วก็ซึ่งไม่อยากจะให้ใช้งบประมาณที่สูงเกินไปนะครับแต่ว่าต้องพยายามเน้นในเรื่องของความเป็นธรรมนะครับทีนี้ผู้สื่อข่าวก็ถามต่อไปนะครับว่าจะไป
ครับ
อยู่ที่ค่ายทหารเลยไหมนะครับพันเอกเศรษฐพงศ์ก็บอกว่า ในส่วนนี้ไม่อยู่ในแนวคิดนะครับแต่ว่าจะยังไงแล้วก็ตามเนี่ยจะมีการรักษาความปลอดภัยโดยเข้มงวดนะครับโดยจะจัดกำลังเจ้าหน้าที่ไว้ตามความเหมาะสมนะครับซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาผมก็ได้ลองทดสอบดูกับโปรแกรมทำการให้การรู้จักหน้าตาตัวนี้แล้วก็ปรากฏว่าก็ค่อนข้างใช้งานได้ทีเดียวแต่ซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับจะไม่ใช่ซอฟต์แวร์ตัวจริงที่จะไปใช้ในการประมูล 3G ที่จะเกิดขึ้นภายในเดือนตุลาคมนี้
ครับ
นะครับเพราะว่า ในช่วงบ่ายวันนี้นะครับจะมีการประมูลแบบว่าเป็นน้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆเพื่อให้รู้จักกับหน้าตาโปรแกรมก็มีทั้งบริษัท TOT มาร่วมด้วยนะครับผู้บริหาร TOT มาร่วมด้วย AIS แล้วก็ทาง DTAC ซึ่งล่าสุดเนี่ยนะครับผมได้ถามกับดร.ดามสุคนทรัพย์นะครับซึ่งเป็นรองประธานเจ้าหน้าที่บริหาร DTAC นะครับ
ฮะ
ท่านก็ได้แสดงความคิดเห็นว่า วันนี้การประมูล 3G โดยใช้ซอฟต์แวร์ชนิดนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นที่น่าพอใจเช่นเดียวกันแต่ว่าก็ยังกังวลเหมือนกันนะครับว่าจะเรื่องของผู้ประกอบการเนี่ย กังวลว่าอาจจะเป็น ล็อต อาจจะเป็นคนที่ รายใหญ่เท่านั้นหรือเปล่าถึงจะได้ตรงนี้นะครับเพราะว่าดูแล้วหลายๆคนที่ผู้สื่อข่าวก็ได้ถามว่าจะเป็นการกักกันหรือเปล่าหัวกันไหมแต่ทางนี้นะครับก็ซึ่งกังวลอยู่เหมือนกันดังนั้นผู้ประกอบการรายเล็กๆเนี่ยก็อาจจะมีสิทธิ์น้อยประมาณว่าถ้าเงินกระเป๋าได้เงินมีน้อยเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ในส่วนนี้แต่ไงแล้วก็ตามก็ยังมีความมั่นใจกับความโปร่งใสซึ่งกสทช.ที่จะจัดขึ้นเป็นครั้งแรกเนี่ยมีรู้สึกว่ามีความโปร่งใสเช่นเดียวกันนะครับส่วนในความ
อืม ครับ
ทั้งหมดนะครับจะบอกว่าช่วงของเพื่อ คุณเศรษฐพงษ์มลิสุวรรณนะครับก็ได้บอกย้ำนะครับว่าตกลงแล้วคือบ่าย 3เนี่ยคณะอนุกรรมการบริหารคลื่นความถี่ 2.1 เนี่ยจะประชุมเพื่อเคาะราคาใบอนุญาต 3G ซึ่งผมจะติดตามตรงนี้แล้วก็จะนำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบนะครับซึ่งหลังจากนี้เสร็จแล้วเนี่ยก็จะนำร่างประกาศ
ครับ
นะครับรวมทั้งการโรมมิ่งสัญญาณด้วยไปยังคณะกรรมการกทค.ในสัปดาห์นี้ซึ่งทั้งหมดก็เกี่ยวกับการประมูลคลื่นความถี่ทั้งสิ้นนะครับในเดือนกรกฎาคมนะฮะทั้งเดือนเนี่ยจะเป็นการเปิดรับฟังความคิดเห็นสาธารณะซึ่งมี2รูปแบบก็คือประกาศขึ้นเว็บไซต์แล้วก็จัดสัมมนารับฟังความคิดเห็นพอถึงต้นเดือนสิงหาคมปุ๊บก็จะนำความคิดเห็นทั้งหมดไปปรับปรุงแก้ไขให้เหมาะสมนะครับแล้วก็นำร่างทั้งหมดนั้นขึ้นประกาศราชกิจจานุเบกษาในเว็บไซต์แล้วก็การประชาพิจารณ์ด้วยครับ
อืม ครับขอบคุณมากครับคุณวุฒินันท์ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับเพราะฉะนั้นช่วงบ่าย 3 โมงวันนี้ก็น่าจะได้ราคาเริ่มต้นสำหรับการประมูลใบอนุญาต 2.1 กิกะเฮิรตซ์นะครับแต่ว่าก็อาจจะยังไม่ใช่สุดท้ายซะทีเดียวเพราะยังต้องมีขั้นตอนของการรับฟังประชาพิจารณ์ก่อนรวมทั้งต้องมีการปรับปรุงอีกครั้งหนึ่งพามาดูหลักเกณฑ์การประมูลก่อนคุณผู้ชมครับว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนตุลาคมนี้มีความสำคัญอย่างไรและเขาจะทำอะไรกันจะมีการประมูลใบอนุญาตนะครับประกอบกิจการเพื่อที่จะได้คลื่นความถี่ 2.1 กิกะเฮิรตซ์เนี่ยไปทำเป็นระบบ 3G นะครับโดยจะมีการประมูลทั้งหมดจำนวน 45 เมกะเฮิรตซ์ซึ่ง 45 เมกะเฮิรตซ์เนี่ยเขาแบ่งเป็น 9 สล็อตนะครับ สล็อตละ 5 เมกะเฮิรตซ์นั่นก็หมายความว่าจะมีอยู่ 9 ใบอนุญาตแต่ว่าจะมีเพดานกำหนดเอาไว้ครับว่าสูงสุดต่อรายต่อ 1 โอเปอเรเตอร์เนี่ยจะได้ไม่เกิน 4 สล็อตหรือว่า 20 เมกะเฮิรตซ์ครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องจับตาดูในการประมูลมีเรื่องอะไรบ้างเรื่องแรกครับก็คือจำนวนผู้ประกอบการที่เข้าร่วมการประมูลว่าจะมีเพียงแค่ 3 รายใหญ่ 3 รายเดิม True AIS DTAC หรือไม่หรือจะมีรายอื่นเข้ามาร่วมการประมูลด้วยเพราะไม่อย่างนั้นถ้าหากว่า 45 เมกะเฮิรตซ์เป็น 9 ใบอนุญาตเนี่ยสูตรที่ออกมาอาจจะกลายเป็น 20 บวก 20 แล้วบวก 5 ก็จะมีเพียงแค่ 3 รายเดิมเท่านั้นหรืออาจจะเป็น 15 15 15 เพราะฉะนั้นต้องดูนะครับว่าผู้ประกอบการมีมากน้อยขนาดไหน เพราะมันจะโยงเข้ามาสู่ประเด็นที่2ครับเรื่องของรายได้จากการประมูลที่จะเข้ารัฐแน่นอนว่าเรื่องการประมูลต้องตอบโจทย์ทั้ง2อย่าง 1. รัฐต้องได้เงินมาก 2. คือเรื่องของค่าบริการต้องไม่แพงจนเกินไปแล้วรายได้ของรัฐเนี่ยจะมากหรือน้อยก็อยู่ที่ว่าต้องไม่มีการหัวประมูลและต้องเกิดการแข่งขันในการประมูลถัดมาคือเรื่องของค่าบริการนะครับด้วยความที่อาจารย์สมเกียรติตั้งกิจวานิชเชื่อนะครับแม้ว่าผู้ประกอบการต้องจ่ายเงินกับการประมูลไปมากแต่สุดท้ายเมื่อเกิดการแข่งขันในตลาดก็เชื่อว่าค่าบริการจะไม่แพงและไม่ต้องเป็นห่วงกังวลว่าถ้าหากผู้ประกอบการจ่ายเงินประมูลไปมากแล้วค่าบริการจะแพงอันนี้ตัวอย่างจากต่างประเทศไม่ได้เป็นแบบนั้นและขณะเดียวกันต้องดูการกระจุกตัวของคลื่นความถี่ด้วยครับเพราะบางคนเป็นห่วงว่ารอบนี้ถ้าหากคนประมูลเอาคลื่นความถี่ไปดองไว้เยอะๆแล้วรอบหน้าถ้าหากว่ามีการประมูลใบอนุญาต 4G กับคลื่น 1,800 หรือว่าคลื่น 900 จะทำให้เกิดการกระจุกตัวของคลื่นความถี่หรือไม่ตรงส่วนนี้เองครับพันเอกเศรษฐพงษ์มลิสุวรรณหนึ่งในกสทช.แล้วเป็นประธานกทค.เคยบอกเอาไว้ว่าจะมีการกำหนดว่ารอบนี้ประมูลได้เท่าไหร่แล้วรอบหน้าหากมีการประมูลใบอนุญาต 4G เนี่ยต้องได้อีกเท่าไหร่และรวมกันแล้วต้องไม่เกินเท่าไหร่ซึ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ครับจะออกมาเป็นร่างประกาศก่อนที่จะบังคับใช้เพื่อที่จะให้ทันการประมูลใบอนุญาต 3G ในเดือนตุลาคมนี้นะครับ จากเรื่องการประมูล 3G ครับมาดูความชัดเจนอีกเรื่องหนึ่งกันบ้างครับนั่นก็คือเรื่องของการย้ายสนามบินจากสุวรรณภูมิมาอยู่ที่ท่าอากาศยานดอนเมืองเฉพาะบางกลุ่มนะครับโดยเฉพาะกลุ่มของ Low Cost Airline หรือว่าสายการบินต้นทุนต่ำตอนนี้มีความชัดเจนแล้วครับว่าไทยแอร์เอเชียนั้นจะมีการย้ายฐานการบินนะครับจากปัจจุบันนี้ปักหลักอยู่ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเขาจะย้ายมาอยู่ที่ท่าอากาศยานดอนเมืองครับและเป็นการย้ายมาทั้งเที่ยวบินภายในประเทศแล้วก็เที่ยวบินระหว่างประเทศด้วยซึ่งทางด้านของทอท.เองนะครับในฐานะดูแลท่าอากาศยานดอนเมืองอยู่ก็บอกว่ามีความพร้อมนะครับในการรองรับการให้บริการครับไม่ว่าจะเป็นความพร้อมทางด้านของ terminal นะครับหรือว่าอาคารโดยสารก็มีการปรับปรุงอาคารโดยสารที่ 1 เรียบร้อยแล้วแล้วก็มีการเพิ่มสิ่งอำนวยความสะดวกแล้วก็ปรับปรุงพื้นที่รวมทั้งยืนยันเรื่องของความปลอดภัยนะครับให้บริษัทวิทยุการบินมาตรวจสอบความพร้อมในการบริหารจัดการน่านฟ้าแล้วก็ควบคุมปริมาณการจราจรทางอากาศครับ ปิดท้ายครับดูบรรยากาศการลงทุนวันนี้กันหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงเช้าที่เปิดตลาดมาหุ้นไทยย่อลงมาเล็กน้อยนะครับประมาณแค่1จุดหลังจากนั้นก็แกว่งตัวในกรอบแคบๆนักวิเคราะห์นะครับจากบล.กสิกรไทยมองว่าช่วงรอบสัปดาห์นี้ก็คงจะเป็นแบบนี้ครับแกว่งตัวในกรอบแคบเท่านั้นเพื่อรอผลการประชุมของสุดยอดผู้นำในกลุ่มของประเทศสหภาพยุโรปนะครับในช่วงวันที่ 28 ถึง 29 มิถุนายนก็เลยให้จับตาดูแนวต้านที่ระดับ 1,158 จุดให้ดีครับอันนี้เป็นจุดใช้ตัดสินใจว่าจะซื้อหรือจะขายดีถ้าเกิดว่าทะลุแนวต้าน 1,158 ได้ค่อยเข้าซื้อตามแต่มาล่าสุดครับปิดตลาดครึ่งเช้าที่ผ่านมาหุ้นไทยปรับตัวลดลง 1.65 จุดดัชนีอยู่ที่ 151.26 จุด ด้วยมูลค่าการซื้อขายไม่ถึง 10,000 ล้านบาทนะครับค่าเงินบาทช่วงเช้าเปิดตลาดมาอ่อนค่าลงมาเยอะครับตอนนี้ 31 บาท 85 ถึง 90 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐแล้วครับจากปิดตลาดไปเมื่อวันศุกร์ 31 บาท 70 ถึง 70 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐส่วนราคาทองคำบวกขึ้นมาเช้านี้ 50 บาทนะครับทองคำแท่งเลยรับซื้อ 23,700 ขายออก 23,800 ส่วนรูปพรรณขายออก 24,200 บาทครับ พักกันก่อนครู่เดียวครับช่วงหน้ากลับมาเกาะติดสถานการณ์ในต่างประเทศกันต่อครับ